ครับครูครับสอบถามในกรณีที่มีการฟ้องร้องอ่าครูเพลงประจักษ์นะครับความเป็นมามันเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นต้องต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ ให้ความสำคัญและก็ให้โอกาสที่ผมจะได้นำเสนอในอีกมุมหนึ่งของผม ในส่วนของการฟ้องร้องตรงนี้ครับ ผมผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในประเด็นที่ผมฟ้องคือประเด็นหมิ่นประมาท ที่มีการกล่าวหา ที่มันอ้างอิงแล้วก็พาดพิงถึงผมที่ได้รับผลกระทบ ทั้ง จิตใจครอบครัวทุกอย่างมันมันมันเกี่ยวโยงกันไปหมดเลยจากประเด็นที่ที่เกิดกระแสดราม่าแล้วก็มีการ feedback ที่เป็นการด่าทอแล้วก็กล่าวหากันผมก็เลยจำเป็นต้องใช้สิทธิตรงนี้ครับ ฟ้องเพื่อ ยืนยันว่าเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของเรามันมีสิทธิ์เท่ากันแล้วก็ผมมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองและครอบครัว ที่จะฟ้องใครนั้นนะครับผมต้องขอขออนุญาตบอกว่าไม่ไม่สามารถบอกได้ว่า จะฟ้องใครหรือหรือเรียกในจำนวนไหนครับ
ส่วนรายละเอียดพอจะบอกได้ไหมครับว่าประเด็นที่จะฟ้องร้องครูประจักษ์เนี่ยหมิ่นประมาทตรงตรงจุดไหนครับ
อืมในในส่วนการฟ้องหมิ่นประมาทมันก็ทั่วๆไปของของคนอื่นผมผมไม่ได้เจาะจงว่าผมฟ้องใคร ยังยังก็ก็บอกตรงๆเรียนตรงนี้เลยว่าไม่สามารถบอกได้ว่าผมฟ้องใครบ้างแต่ใครก็แล้วแต่ที่หมิ่นประมาทแล้วก็กล่าวหาพาดพิงจนผมได้รับผลกระทบได้รับความเสียหาย จนถึงสภาพจิตใจที่บางทีเราครอบครัวของเรามันก็มีความสุขดีอยู่แล้วแต่พอมาเกิดกระแสมีคนไปพาดพิงกล่าวหาแล้วก็ว่าร้ายในส่วนที่ทำให้เราต้อง ทำงานไม่ได้ รู้สึกไม่โอเคกับชีวิตอย่างเงี้ยมันมันเราก็จำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในส่วนนั้นกับทุกคนที่กล่าวหาแล้วก็ หมิ่นประมาทเราโดยการโฆษณาในสื่อ แม้กระทั่งการให้สัมภาษณ์แล้วก็การให้ข่าวบิดเบือนในส่วนของเราครับ ผมผมประเมินเอาเอาเอาตรงๆเลยครับว่าทำไมถึง ยี่สิบ ล้านมันมากมันมากเกินกับกับความเสียหายเราหรือเปล่าแท้ที่จริงแล้วนะครับสิ่งที่ผมได้รับและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมองค์กรผมแม้กระทั่งตัวภรรยาใหม่ของผมเนี่ยครับ เขาก็ได้รับผลกระทบแม้กระทั่งการทำงานบางทีเขามีกลุ่มมีการการปั่นกระแสโดยการไป dislike การไป เม้นอย่างเงี้ยครับทำให้มูลค่าการเสียหายมันมากกว่านั้นเลยครับที่สำคัญเลยทางจิตใจของเราเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักที เราควรจะจบได้แล้วนะ มันเป็นเรื่องของผมกับอดีตภรรยาที่เราคุยกันได้และเมื่อสามปีที่แล้วมันก็จบลงไปแล้วเราคุยกันรู้เรื่องแม้แต่รายการทีวีทุกรายการ โทรให้เราสองคนไปดีเบตกันไปไปคุยกันให้ให้จบขาดตั้งแต่เมื่อสามปีแต่เราไม่ไปเพราะว่าเราคุยกันหลังบ้านเราเราจบกันเราโอเคเรา happy แล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ดูแลช่วยเหลือแล้วก็ห่วงใยกันเป็นพ่อที่ดีเป็นแม่ที่ดีมาตลอดครับ